ที่ชลบุรีมีอีกหนึ่งที่คุณผู้ชมคะรอรับนักท่องเที่ยวในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะที่ปราสาทสัจธรรมเมืองพัทยาค่ะสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนปราสาทที่ทำด้วยไม้ทั้งหลังนะคะแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพร้อมแล้วนะคะที่จะรับนักท่องเที่ยวให้ไปชมความสวยงามในเดือนแห่งความรักนี้ค่ะ นางวรากรวิริยพันธ์นะคะรองประธานบริหารปราสาทสัจธรรมค่ะได้นำสื่อมวลชนนะคะเข้าเยี่ยมชมความงดงามความปราณีตของศิลปะไม้แกะสลักภายในปราสาทสัจธรรมหลังนี้ค่ะที่ปิดให้บริการในช่วงโควิด -19 ระลอกใหม่ที่ผ่านมาและตอนนี้กลับมาเปิดบริการกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พร้อมทั้งจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับนักท่องเที่ยวที่จะพาคู่รักและครอบครัวเข้ามาพักผ่อนเที่ยวชมในเดือนแห่งความรักด้วยแพ็กเกจคู่รักพ่วงคนเหงาเข้าฟรี1คนก็คือไปเป็นคู่และแถมอีก1คนใครที่เหงาก็ขอพ่วงติดไปด้วย
โอ้โฮ ครับ อืม
โดยมีกติกาว่าให้คู่รักถ่ายรูปคู่กันมายืนยันเพื่อที่จะซื้อบัตรเข้าชมในราคาปกติ2ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษชวนคนโสดใครก็ได้ที่กำลังเหงาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเข้าไปได้อีก 1คนเป็น3คนนะคะโปรโมชั่นนี้จัดขึ้น
อืม ครับ
14-28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะพร้อมกันนี้ค่ะปราสาทสัจธรรมก็ยังมีการจัดกิจกรรมอีกมากมายนะคะที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เข้าไปสัมผัสไปดูความงดงามของศิลปะการแกะสลักไม้ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของศาสนาปรัชญาอารยธรรมวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวเอเชียตะวันออกสำหรับตัวปราสาทค่ะก่อสร้างด้วยไม้ทั้งหมดนะคะเรียกได้ว่าเป็นงานศิลป์จากช่างมากฝีมือมากสมัยมากโบราณแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในแทบทุกรายละเอียด ภายในค่ะก็จะเป็นแบ่งเป็นห้องจตุรมุข4ห้องตามทิศเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกนะคะทั้งนั่งช้างชมอากาศชมบรรยากาศรอบปราสาทแล้วก็มีจุดถ่ายรูปด้านบนชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมองเห็นปราสาททั้งหลังเลยค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะครอบครัวเอาใจเด็กๆที่เป็นการให้ความอบอุ่นแก่คนในครอบครัวที่ไปเที่ยวในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีอาหารนะคะเป็นการให้อาหารแพะและก็กระต่ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้วยค่ะ
ครับนี่